บบ อันนั้นเสียงนั้นไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อน มันนี่ ถ้าทุกคนอยากได้ดาบ rainbow นะครับ ติดตามคลิปหน้านะครับ ผมจะสอนเอาดาบ rainbow สำหรับดาบ rainbow เนี่ยบางครั้งก็จะได้มี skill ต้องจะบอกทุกคน มันจะมีแบบ ได้ skill เดียวกับ random skill นะครับ ว่าจะได้ rainbow แบบ skill เดียวหรือว่าได้ random ผมได้ skill เดียว สำหรับนี้ทำได้แค่ครั้งเดียวครับ เพราะว่าทุกคนจะเอาดาบ Shadow ไป skill เดียวก็ได้เพราะว่าดาบ Shadow มี damage ที่แรงกว่าของ rainbow ครับ นี่ครับ นี่ ครับ ถ้าทุกคนอยากให้ ผมทำ ถ้าทุกคนอยากให้สอนทำแบบโบเมน งั้นเดี๋ยวผมจะเงียบก่อนนะครับเพราะผมจะพิมพ์เร็วเพราะว่าเสียงก็ไม่เข้าครับ สำหรับ ดาบนี้นะครับ ผมแนะนำให้
ใช่ใช่ใช่ มันจะขึ้นข้อความขาวมา
ตก เบาหน่อยผม ไอ้เพื่อนเบาหน่อยกู
กัดกัดอยู่เซิร์ฟอะไรอะ
เพื่อนเบาหน่อยกูอัดคลิปอยู่ ขอโทษนะครับ เสียนะครับ ก็คือมันเป็นโอกาสแบบน้อยสำหรับบอสครับ มันจะได้ของดีครับ
ผม 300
ดีครับ
ก็เกาะเดิมมาแหละแบ็คลีกไง
แล้ว สำหรับ
ก็ฟาร์มแบ็คลีกไง
ทุกคน ผม
เว็บ
จะมาเล่น
ด้านบนด้านบน
เพราะว่าจับเรมโบ ผม ผมรู้ว่า ให้ทุกคนดูเลยนะถ้าใครอยากให้ทำดาบเรมโบนะครับ บอกได้เลยครับ ตัวฟิลมัน นะคะของผมเปลี่ยนปิดไมค์นะครับ
เตรียมเกาะเรือเลย
ตีบอสแบบนี้มันจะได้ของดีนะครับ
แบ็คเล็กหนึ่งตัว
แต่ว่าถ้าเป็นแรนดอมมันจะเป็นของที่ดีมาก นะครับมันเป็นแรนดอม
เก๋นี่ เก๋นี่มันไม่ยอมตาย กัดกูเวล373แล้วกัดกูไปตีบอสกัดเร็วกัดรีบฟาร์มเลยเดี๋ยวเราค่ายแก่ พวกน้อยจะตาย ไม่คือมันเยอะจะตายเยอะจะตายผู้ผิด
มันถามว่า เม้นมานะครับว่า ถ้าเอาไอ้นี่ ไอ้ดาบเดมโบครับ
นี่แหละกัด
มันมาเลย
แล้วมันจะเกิดเล่น
ใช่ คนอยากได้
ใคร ไม่รอ
ดาบเนี่ยครับ แนะนำให้แบบ
กันเวลเลยแล้ว
แนะนำให้อม เอาตอนแบบเวลสูงสูง
เรา 373 20เวลไปไม่เป็นไรหรอกมันทำง่าย
เอาตอนเวลสูงสูง
กัดชาร์จบอลรออะ
18ขึ้นไปนะครับ ในการใช้ ขอบ บาย